ผู้นำสตรีสามตำบลอำเภอศรีบุญเรือง นำพลังสตรีสืบสานประเพณีลงแขกเกี่ยวข้าว ตำบลหนองบัวใต้ตามวิถีถิ่นไทยให้คงอยู่ชั่วลูกหลาน ณ ทุ่งนาของนายติณชาวงมา เจ้าของพื้นที่นา หนึ่งร้อยยี่สิบ ไร่ โดยปลูกข้าวประมาณ สิบ ไร่ นอกจากนั้นทำการปลูกอ้อยและทำการประมง นางสังวาลย์เที่ยงตรงจิต ประธานพัฒนาสตรีตำบลหนองบัวใต้ พร้อมด้วยนางจำรัสศรีหาบุตร ประธานพัฒนาสตรีตำบลนากอก และนางหนูจีสาพรม ประธานพัฒนาสตรีตำบลหันนางาม พร้อมพลังสตรีและพ่อบ้านร่วม ยี่สิบ คน ลงแขกเกี่ยวข้าวสืบสานอนุรักษ์ประเพณีลงแขกเกี่ยวข้าว ช่วยเหลือชาวนาในพื้นที่ตำบลหนองบัวใต้ ตามวิถีถิ่นไทย ประธานพัฒนาสตรีตำบลหนองบัวใต้ กล่าวว่า ช่วงนี้เป็นฤดูเก็บเกี่ยวข้าวของชาวนาในภาคอีสาน ในขณะที่เจ้าของแปลงนาขาดแรงงาน จึงร่วมกับนายเก่งเลิกยาม บัณฑิตแรงงานอำเภอศรีบุญเรือง ซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบศูนย์แรงงานประจำอำเภอศรีบุญเรือง ภายใต้การกำกับดูแลโดยสำนักงานแรงงานจังหวัดหนองบัวลำภู นำแรงงานส่วนหนึ่งมาจากกิจกรรม พร้อมประชาสัมพันธ์การจัดกิจกรรมของศูนย์แรงงานประจำอำเภอศรีบุญเรือง แต่ทางองค์กรสตรีของอำเภอศรีบุญเรือง และเครือข่ายสภาวัฒนธรรมตำบลหนองบัวใต้ และสภาวัฒนธรรมอำเภอศรีบุญเรือง โดยเฉพาะมีการขุดหอยหาปูนา กิจกรรมการนำลำต้นข้าวมาทำปี่ เป่าในทำนองเพลงจากต้นข้าว และนำข้าวปลาอาหารมากินร่วมกัน อันเป็นการสร้างความรักความสามัคคีให้ผู้นำสตรีได้ร่วมกันสืบสานรักษาไว้จนถึงลูกหลาน ได้ตระหนักเห็นความสำคัญว่าการลงแขกเกี่ยวข้าว ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะได้ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกร นางสังวาลย์กล่าวในที่สุด
ปุ๋ยลีเดอร์
เอาเอาลงเลยถิ่มลงนี่ไหม
นี่เป็นสัตว์โตมันเด้อ
ได้แล้วค่ะ
เย้
เฮ้หนึ่งตัว
ใส่ข้องค่ะใส่ข้อง
สุพัชรการแก้วสิงห์ ภาพและข่าว เจรณาชัยยะพิรกฤต รายงานข่าวจากจังหวัดหนองบัวลำภู